สวัสดีจ้าทุกคน ฝนตกแรง เดี๋ยวป้ายาจะไปเดินดูปลาเด้อ เพราะว่ารอบก่อนๆมันบืนเนาะ มาดูเด้อ ว่ารอบนี้มันจะบืนไหม ถ้ามันบืนมามันตายอีกนะเนี่ย เพราะว่ารอบนั้นไม่ได้เดินดูอ้อมบ่อเนาะ มีปลาบืนลงปึ๊บ ปลาบืนขึ้นมาแล้วลงบ่อไม่ได้ ป้ายาก็ไม่ได้เดินมาดู ตายไปหนึ่งตัว ตัว ฝนหยุดเราไม่ได้เดินมาดู ฝนตกแรง แรงมากด้วย ไป เราจะออกไปเล่นนอกกัน อู้ ยังหนาวอยู่เลยเด้นี่ ดูนะ ปลาบ่อนปุบปับปุบปับ ปกติเขาจะบืน รอบนี้ยังไม่เห็น สงสัยจะฉลาดแล้วแหละ <laughs> บืนขึ้นมาก็ตาย ก็เริ่มฉลาดแล้ว เริ่มรู้เรื่องแล้วเนาะ บืนออกไปก็ตาย อยู่ในบ่อยังได้กินอาหารเด้ น่ะ เสียงฟ้า <laughs> ฟ้าก็ยังหึมๆๆอยู่เด้ ขึ้นอยู่เด้อเพิ่นน่ะ โอ้ แรงคือไม่แรง ดูน้ำนี่ จากที่ไม่มีน้ำน่ะ ป๊าด ดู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  ทุกคนมาดูน้ำ มาดูน้ำไหลเข้าบ่อ ป๊าด ไหลแรงด้วย มาดูน้ำนู่นๆ ตรงนี้ไม่มีได้เนี่ย มาตอนก่อนฝนจะตกนะ ตกแรงจนได้ไหลเข้าบ่ออะ ตกตั้งแต่กี่โมงเนาะตา 5 โมง 5 โมง 20 เนาะ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ 6 โมงยัง เกือบๆครึ่งชั่วโมงเลยไป โอ้ น้ำไหลแรง มีบ่อนรั่วบ่ล่ะ ตาน้ำมันไหลเข้าข้างท่อด้วยเด้ ปลามันจะมุดออกรูไหม โอ้ น้ำไหลแรง โอ้ น้ำจะเต็มบ่อเลยเด้นี่ อ้าว ทำไมปลารอบนี้ไม่บืนนะ <laughs> สงสัยจะรู้เรื่องแล้วแหละ บืนขึ้นมาก็ตาย โห ไหลแรงอะ ตกแรงนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเด้อ มาดูท่อนี้ก่อนเด้อ ท่อนี่สูงกว่าท่อนู่นปะ อันนั้นเขาอันนี้ออก อันนู้นอันนี้เขาอันนู้นออก อันนู้นน่ะมันเขาหลายคนอันนั้นเขาพอลิ้นลิ้น บ่มีปลาบืนซ้ำ อ้าวปลาคือบ่บืน นั่นแหละมันเมื่อกี้เขาบอกว่าน้ำมันไหลเขาตรงขังท่อ ย่านปลามันบืนออก ลงมาอีกแล้วจ้าไม่มีที่ท่าว่าจะหยุดตรงเด้นี่ ตกไปถึงตอนไหนก็ไม่รู้นี่ลงมาปล่อยๆมาอีกแล้ว ถ่ายคลิป กระทั่งฝนตก มันน่าจะบืนนะจะมาดูน้ำหนามันสักหน่อย <laughs> โอ้น้ำไหลแรงอันนี้ สักพักหนึ่งก็จะเต็มบ่อเลยเด้นี่ บุด นี่ ยังจะลงมาอีกจ้าคุณ มืดมารอบนี้จะลงอีกหรือเปล่า ไปไหนไม่ได้เลยจ้า <laughs> ตากล้องก็จะป้มลงน้ำเลยนะ <laughs> คาตาจ้องนะคาตาจ้องมองไอ้โทรศัพท์มือลุดมือลงน้ำจมซะละ โอ้ไปดูทางนู้นตาเห็นหอยละ หอยที่เราเอามาปล่อยน่ะ ดูที่มันเป็นแม่นหอยที่เอามาปล่อยไหม เลาะดูเนี่ยย่านไอ้ตรงนี้มัน มีรอยรั่วออกไหมน่ะ ป่ามันคือเงียบๆ ฮะ เขี่ยดูมันเอง กลัวมันเป็นเหมือนอันนั้นน่ะ ยันตะแกรงลูกอันนี้เอามาใส่ได้เด้นี่ตาอันนี้คืออะไร อ๋อ มาเดินตามมา เดินตามมาเดินเลาะดูป่าเดินตามมา ระวังตกตรงนี้ลื่นเด้อ โอ้ยแม่หลวง <laughs> ข้าจะบอกเขาเจ้าของจะหล่นน้ำ เออ ไม่ขึ้นเนาะรอบนี้ สงสัยเพิ่นย่าน นี่หอยอะไร หอยอะไรนี่หอยปังนั่นนี่เนาะ อันนี้หอยปังที่ปายาเอามาปล่อยเนาะเขาก็ยังอยู่นะเนี่ย เนี่ย หอยปัง หอยปังแต่เขายังไม่ตัวใหญ่เนาะถ้าตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยเด่นแซ่บแซ่บ ปล่อยเขาไปก่อน เขายังอยู่ ว่าแต่ออกไปแล้ว ทำไมขึ้นลอยปุ้งล่องปุ้งล่องล่ะ คือมีตัวเดียว เอามาปล่อยตั้งหลายตัวเด้ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นรอบนี้ปลาหมอฉลาด โอ้ตาปลาตาปลา <laughs> ปลาอะไรนะ เขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาแรดสีทองทองอะน่ะ เออปลาแรดสีทองทองอ่ะเออ ขึ้นมาเมื่อกี้ตัวหนึ่ง ไม่ออกไม่บื้นไว้รอบนี้เขาท่าแท้ โอ้โห สะใจน้ำนี่หรอก ไหลดีจังเลย โละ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 เลย สดชื่นไปเลยค่ะนี่ได้ฝนปุ่นปลานั่นขึ้นปลาแรด ขึ้นอยู่มุมนู้น เลยเหรอเอาเลยเหรอ เนี่ยจะพูด ไปจ้าสรุปแล้วไม่บืนเนาะสงสัยจะรู้แล้วแหละว่าบืนไปก็ตาย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้ายาด้วยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายไปแล้วฝนตกฝนลินด้วยเนี่ย